สวัสดีค่ะนะคะ
ได้ยินคุณครูนะคะ
วันนี้เรามาตั้งกลุ่ม PLC นะคะภาคเรียนที่หนึ่ง
ถ้าหัวหน้าห้องไม่มาวันนี้ก็ให้รองหัวหน้าห้อง
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
แล้วก็คณะกรรมการนักเรียนทุกคน
วันนี้เราจะมานอกจากตั้งกลุ่มแล้วนะคะ
ในภาคเรียนที่สอง
เราก็จะมาวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ด้วยนะคะ
ให้มาประชุมกันที่หอประชุม หัวหน้าห้องทุกห้อง
สมาชิกที่ ร่วมตั้งกลุ่มนะคะ
หัวหน้าห้องไม่มาก็ส่ง
มีคุณครูจิรัชยาทิเพน
รองหัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องไม่มาก็ส่งคณะกรรมการมา
คุณครูกันนภาเอ่อกันนิพาขอพรกลาง
แล้วก็คณะกรรมการนักเรียนทุกคนประชุมพร้อมกัน
คุณครูอิสราพร อาสันเทีย คุณครูจิตพินันตลาดนานะคะ
ที่หอประชุมในภาคเรียนที่สอง
เดี๋ยวเราวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนก่อนนะคะ
ครูสุรามาพูดเองนะคะ
วิชาของครูจิตพินันตลาดนาเนี่ยนะคะ
ไม่พักเนาะ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ
อ่า มหนึ่งพร้อมกันลูก
นักเรียน ขาดทักษะ
อ่ามหนึ่งโชว์เลยนะ
ในการคิดวิเคราะห์
เราซ้อมกันมาแล้วนะมหนึ่งนะพุธที่แล้ว
การคิดแก้ปัญหา การทดลองและการสรุปผลการทดลองค่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
คุณครูท่านอื่นมีปัญหาในที่เกิดจากการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยคุณครูพอละ
อ่าในส่วนของชีววิทยาก็จะมีปัญหาเรื่องอ่าคำศัพท์เนาะเพราะว่าชีวะมันจะมีคำศัพท์เยอะนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องอ่าการ
เยี่ยมมาก อ่ามหนึ่งไปเลยค่ะสองแถว เห็นไหมเห็นไหม มหนึ่งสองมาละสองมาละสองมาละตั้งแต่วันพุธ
อ่าพูดถึงเรื่องคำศัพท์เนาะมันก็เนี่ยแหละเดี๋ยวมาแก้ปัญหาเรื่องคำศัพท์กัน
เดินไปเลยนะคะไปพบคุณครูที่ปรึกษาเลยนะลูกนะ
ค่ะ สำหรับ วิชาชีววิทยานะคะ
อ่ะหมอสองลุก
สิ่งที่พบเจอในปัญหาในการจัดการเรียนการสอนก็คือหนึ่งเด็กไม่สามารถที่จะ
เตรียมการเลยค่ะ มสามลุก ลุกจัดแถวรอเลย
แก้สถานการณ์
เข้าแถวสวยมากเอาตั้ง
ที่เกี่ยวข้องได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ตั้งแถวให้ตรงตั้งแถวให้ตรง นักเรียนดูขยะด้วยนะคะลูกมีขยะไหมคะ
เช่นการ
ถ้ามีขยะนักเรียนเก็บไปด้วยนะลูกนะ
เชื่อมโยงของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณสุราพรค่ะ
ค่ะในส่วนของรายวิชาชีววิทยานะคะ แล้วก็รายวิชาวิทยาศาสตร์
แถวรอหน่อยเนาะมมสามจัดแถวรอหน่อยนะลูกนะ
จากการที่สอนพบว่านักเรียนจะยังขาดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็จะนำกระบวนการวิทยาศาสตร์มาใช้ในการ
สำรวจตัวเองสำรวจเครื่องแบบ อ่า วันนี้ มสาม ลดจำนวนคนลงละ
แก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนค่ะ
อ่า มีคนไม่แต่ง
นี้เราก็ตกลงกันว่าเราจะนำปัญหาของคุณครูทุกท่านนะคะไปแก้ปัญหาโดยครูต้นแบบทุกท่านจะเป็นครูต้นแบบและนำไปแก้ปัญหาในรายวิชาของตนเองนะคะในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
เครื่องแบบกิจกรรมมาด้วย สงสัยเพิ่งมาโรงเรียนวันแรก อย่าลืมนะลูกวันพุธก็ต้องแต่งเครื่องแบบกิจกรรมนะลูก โดยเฉพาะวิชาด้านลูกเสือ
อย่างนี้ก็ขอจบการประชุมเพียงแค่นี้นะคะ
อ่ะมสองพร้อมยังคะลูก
สวัสดีค่ะ
ด้านหลังไม่เรียบร้อยเลยลูกเสือหันหน้า